มื้อนั้นไปเอาเงินอาทิตย์อสมบัตรอสมหมออยู่
ไหนแม่
ความดันขึ้นว่าซั่นเนี่ย
โอ้ยไรเด็กเข่าเช้าพนะ โอ้โห ไผ่หญ้าครับไผ่หญ้า ไผ่หญ้า ของแท้เลยครับสดๆสวยงามมาก ว้าวถั่ว ไผ่หนึ่ง คูละ50นะครับเนาะ คูละ50ไผ่ละ25มาเอาไปเลยครับมาเอาไปเลย บ้านโนนแดงนะครับพิกัดบ้านโนนแดง ข้างบี้คลินิกพยาบาล หรือ เอากันชัดๆโดยตรงเลยก็คือบ้านผู้ช่วยสืบศักดิ์ เนาะ สืบศักดิ์ คุ้มหมู่ ครับ มาเลยครับผม นั่นแหละครับปากทางครับ สวยงามมาก นะครับ สวยงามมากเลยครับ มีลายครับมีลายนะครับผู้ใดต้องการมากกว่าที่เฮ็ดอยู่นี่สั่งได้ครับสั่งได้นี่คือสต็อก ครับสต็อกอ่ะ เอาครับติดต่อได้เลยครับ แก้ว